ตายเยอะ
น้องเล่งดิ อะบาบูบาบาบูบาบา
เออ เวลามันร้องหลังที่ยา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 ย
ลองลองยายยายยายเลย ฮะ
เออ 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 มันโป้งอะไรมันแต่ยัน ไอ้วันนั้นน่ะที่มันเหลือก็ได้แต่กางเกงมา หกเจ็ดตัว แม่ไปเลือกแมวแต่เสื้อวันนั้น ปอมใจไปเจอกับข้าว เปิดเล่นเล่นนั่น นั่นนั่น
เสื้อผ้าใส่อยู่ปันนี้มันใส่ปันนี้ก็ได้ชุดเที่ยวก็มีสองสามชุดก็พอแล้ว
เออ ไม่นี่จุดเดียวแมวไม่ค่อยซื้อให้ต้องกับร้านด้วยเดี๋ยวคอยเตือมันแย่วันนี้ตะกี้ก่อน
นายยืนนี่ตีน้อง
พอตอนนี้เราเดินเราแต่งง่ายมันก็เดินไม่ได้ได้ไม่ได้ที่
อืม
แต่งไปทำไร แต่งไปใหญ่กับเอ็นนี่เราอุ้ม
น้องกินน้ำเลย นายนายยอมเหมือนดาราเลยอ่ะต้องออกกล้องตลอดเวลา อ้าวเธอเห็นขวดน้ำฉันไหม น้องยืนนี่เร็วไปส่งไปแม่เลยยืนนี่เดียวยืน
วันนั้นเนี่ย
อ่ะยืน
เต้โตไป ซึ่งเล่นในไร่ไม่รู้ไอ้วีระรู้รอก้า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  ว่าตามโปร เธอ น้องว่ารอได้เร็ว.